เป็นเวลากว่า 1 ปีเต็มนะครับที่หายไปวันนี้ Boston Marathon กลับมาแล้วนะฮะ ผมอยู่ที่บริเวณ Finish Line ของ Boston Marathon ครับ วันนี้ไม่ได้มาวิ่ง วันนี้มาเป็น volunteer โปรโตคอลของ Boston Marathon ปีนี้นะครับ ถ้าคนที่จะเข้าร่วมงานไม่ว่าจะเป็นนักวิ่ง Staff Volunteer ทั้งหลาย จะต้องมีวัคซีนที่ฉีดครบแล้ว หรือถ้าเกิดคุณไม่ฉีดวัคซีน คุณก็จะต้องมีผล test ที่เป็นลบนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งเต็นท์ไว้ข้างหน้าเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้ว ก็จะได้สายแบบนี้มานะครับ คือผมฉีดวัคซีนครบแล้ว ก็เลยได้สายคล้องข้อมือมาเพื่อเป็นการยืนยันว่าเอาคนคนนี้จะเข้ามาร่วมงานได้นะครับ จะเข้างาน Expo ได้ เดี๋ยวพาไปดูงาน Expo ก่อนดีกว่าครับผมอันนี้มาทำ volunteer check in นะครับ ก็คือมารายงานตัวว่ามาแล้วพร้อมที่จะทำงานใน shift ถัดไปแล้วนะครับ ต้องมี bracelet นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับแนสรู้เบอร์วิ่งของตัวเองไหมฮะ
แป๊บหนึ่งครับจำได้ว่าของอะไรสักอย่าง
หาเบอร์วิ่งก่อน
สองอะไรสักอย่าง
โอเค โอเค bib สีแดงนะครับ จะเป็น wave แรก แล้วก็จะมีเป็น bib สีขาว สีฟ้า สีเหลืองนะครับ นั่นก็คือไปตามเวลาของนักวิ่งนะครับ เสร็จแล้วรับ bib เสร็จแล้ว ไปเดินดูว่า มีอะไรให้เสียเงินบ้าง <laughs> พร้อมกันไหมครับ <laughs> ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมเนาะเส้นทางวิ่งของ Boston Marathon นะฮะ เป็นแบบ point to point เริ่มจากเมืองฮอปกินตัน ผ่านเมืองแอชแลนด์ เฟรมิงแฮม เนริกนะครับ เวลสลีย์ นิวตัน บรูคไลน์ และไปจบที่เมืองบอสตันนะครับผม แต่ละบูธในงาน Expo นะครับเขาก็วางกันไว้อย่างหลวมๆนะครับ เพื่อโปรโมท Social Distancing นะครับ ก็ไม่แออัดมากนะครับ เหมือนเป็นมิติใหม่ของงาน Expo นะครับ เป็นแบบ ว่างๆ โล่งๆ หลวมๆ นะฮะ แต่ก็มีทุกอย่างครบนะครับ มีรับ bib นะครับช้อปปิ้ง แล้วก็จากนั้นก็มีบูธซึ่งก็วางไว้อย่างห่างๆกันฮะ จบแล้วฮะงาน Expo ปีนี้ รวดเร็วมากครับผม
Moment there, we quit in her memory. God, it's so painful, something that's so.
ได้เวลาเข้า shift ของ volunteer พอดีฮะ เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่แผนก vaccine verification เนี่ย volunteer เขาทำงานกันยังไงบ้างนะฮะ นี่คือบรรยากาศภายในเต็นท์ vaccine verification นะครับ ตำแหน่งงานวันนี้นะฮะสรุปว่าได้มาเป็นหัวหน้าของแผนก vaccine verification ใน shift ที่ 2 ของวันศุกร์นะครับ ก็ จะมี tag ห้อยคอ แล้วก็มีแจ็คเก็ตของ Boston Marathon เป็น volunteer jacket นะครับ แล้วก็ได้ เข็มกลัด Boston Marathon ซึ่ง ดูแบบ สวยมากอะ privilege มากนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ job วันนี้ของผมคือนั่งเฝ้าโต๊ะนี้ฮะ และก็ถ้า โต๊ะไหนที่มีปัญหานะครับ โต๊ะไหนที่มีปัญหาเขาก็จะยกธงสีแดงขึ้นมา แล้วก็จะมีstaff ไปคอยช่วยเหลือนะฮะ อันนี้คือสคริปต์ในการทำงานของแผนก vaccine verification ของ Boston Marathon นะครับ วัคซีนที่ approve นะครับ ก็คือวัคซีนที่ approve โดยองค์การอนามัยโลก ก็คือได้แก่โมเดอร์นา2เข็มไฟเซอร์2เข็มจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน1เข็มนะครับแอสตราเซเนกา2เข็ม โควิชิลของอินเดียนะครับ2เข็มซิโนฟาร์มซิโนแวค2เข็มนะฮะ โดยถ้าฉีดวัคซีนครบแล้วภายใน 14 วัน คุณก็จะได้ ติดอันนี้นะฮะ ติดที่ข้อมือไปเป็นการ verify ว่าคุณ safe เพียงพอ แต่ถ้าคุณไม่อยากฉีดวัคซีน Boston Marathon ก็ไม่บังคับครับ ไปเต็นท์ข้างๆเลยครับ ไปจิ้มจมูกเอา ถ้าเกิดผลเป็นลบ คุณก็จะได้ สายข้อมือแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เข้าร่วมงานวิ่งได้นะครับ หรือมาเป็น volunteer ได้ จบการ ทำงานของแผนก vaccine verification เพียงเท่านี้ครับผม